เราจะมารีวิวนะครับว่าการหลังจากการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็ถามมาว่า มีอาการเป็นยังไงบ้างแพ้หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าอาการข้างเคียงเป็นยังไงบ้างใช่ไหมครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ พอดีมีโอกาสได้ฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาใช่ไหมครับ พอหลังจากที่ฉีดเนี่ยวันนั้นฉีดประมาณ 9 โมงเช้า แล้ว พอฉีดไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่า มันเป็นอะไรก็มันก็เหมือนการฉีดวัคซีนทั่วไปมันก็จะเจ็บตรงที่ฉีดใช่ไหม แต่ก็ไม่ได้มีอาการข้างเคียงอะไรตอนนั้นนะครับ พอหลังจากนั้นไปแล้วประมาณ 2-3 ชั่วโมงหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองเริ่ม มีอาการง่วงนอน มากผิดปกติ แล้วก็ มันเป็นแบบคันรอบรอบดวงตาอะไรเงี้ย มันก็เหมือนเวลาเราง่วงทั่วไปใช่ไหมเราก็จะคันตาเราก็จะขยี้ตาอะไรเงี้ยอยากนอนอะไรเงี้ย ก็มีแค่นั้นนะครับตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็จะรู้สึกว่าตัวลุมๆเหมือนจะเป็นไข้เหมือนกันในช่วงบ่ายๆใช่ไหมพอตอนเย็นกลับบ้านมาก็เลยรีบกินยาแก้ไข้แล้วก็รีบนอนปกติเนี่ยจะนอนประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนแต่วันนั้นกินยาแล้วก็นอนเร็วหน่อยประมาณ 2 ทุ่มกับ 3 ทุ่มอะไรเงี้ย แล้วก็หลับยาวเลยจนถึงเช้าพอตื่นเช้ามาเท่านั้นแหละ เจ็บแขนมากไอ้ตรงที่ฉีดเนี่ยมันแบบมันเจ็บแบบเจ็บแบบตึงๆอ่ะยกแขนได้แบบนิดเดียวเองอ่ะหรือไม่เรียกว่ายกไม่ได้อ่ะถึงยกได้ก็ประมาณแบบ 5% 10% อะไรเงี้ยก็พยายามจะไม่ยกอะไรเงี้ยแต่ก็เรียกว่าเจ็บมากอ่ะคือปกติเคยฉีด flu shot มันก็ไม่ได้เจ็บแบบนี้ใช่ไหม แต่ทีนี้อันนี้มันเจ็บอ่ะมันเจ็บมาก ก็เลย ตอนแรกว่าจะกินยาแก้ปวดก็รู้สึกว่าไม่กินดีกว่าเพราะว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาดที่แบบกลัวว่าถ้ากินยาแก้ปวดแล้วมันจะง่วงไงเพราะว่ามันเพิ่งเช้ากินยาแก้ปวดกลัวมันง่วงอะไรเงี้ย วันนั้นก็เลย ก็ไปทำงานแบบเจ็บๆอย่างนั้นแหละก็ปวดๆแบบนั้นแหละพอช่วงสายๆมาอันนี้คือวันหลังจากที่ฉีดแล้วพอช่วงสายๆมาเนี่ยก็เริ่มรู้สึกเหมือนจะเป็นไข้ แล้วอากาศข้างนอกมันก็จะเป็นแบบอึมครึมนิดนึงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอะไรเงี้ย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวมีฝนอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าจะต้องประคับประคองอาการตัวเองไม่ให้ป่วยเพราะว่าต้องทำงานใช่ไหมคือเขาก็ไม่ได้ห้ามหรอกถ้าเราป่วยเขาก็ให้เรากลับบ้านนั่นแหละแต่เพียงแค่แบบ กังวลไงก็อยากทำงาน แล้วปรากฏว่า ก็ประคับประคองตัวเองเป็นไปจนถึงตอนเลิกงาน แล้วก็กลับมาบ้านก็รีบกินยาแก้ไข้อีกแล้วก็รีบนอนอีกอะไรเงี้ย ก็พอตื่นเช้าขึ้นมาก็ เช้าวันเสาร์ใช่ไหมพอเช้าวันเสาร์ก็หายเลย แขนก็ไม่เจ็บแล้ว ทั้งๆที่แบบเมื่อคืนก็ยังเจ็บมากอยู่อะไรเงี้ย แขนก็ไม่เจ็บแล้วพอวันเสาร์ กลายเป็นว่าเหมือนที่เขาบอกอะพอ มันจะมีอาการป่วยหลังจากฉีดวัคซีนประมาณ 1-2 วัน มันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆอะแต่ตอนนี้คือสงสัยมากว่าเป็นสิวอะพอฉีดแล้วมันเป็นสิวอะทำไมก็ไม่รู้ แต่ก็ไม่ได้เป็นเยอะแต่ว่าก็เป็นมากกว่าที่เคยเป็นปกติจะไม่ค่อยเป็นสิวใช่ไหมแต่ทีนี้มันเป็นอะก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นอาการข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนหรือเปล่า แต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าโอเค ไม่ได้มีอาการป่วยหรือว่า side effect รุนแรงเลย ก็จะมีแค่ ปวดตรงที่ฉีด แล้วก็มีอาการ เป็นไข้ตัวลุมๆอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็น ปกติ ของการทำงานของวัคซีนอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ถือว่าโมเดอร์นาก็ถือว่าโอเค แล้วก็ work นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะฉีดเข็มที่ 2 ในภายในอีก 4 เดือนข้างหน้า ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเข็มที่ 2 เหมือนได้ยินมาไม่รู้ว่าชัวร์หรือเปล่า แต่ว่า เข็มที่ 2 เนี่ยมันจะมีแบบอาการป่วยที่แบบหนักกว่าอะไรเงี้ย โดยรวมแล้วถือว่าโอเคนะครับโมเดอร์นาถือว่าโอเค ไม่ได้มี side effect ที่รุนแรง แล้วก็ เพื่อนๆที่ฉีดด้วยกันทั้งคนไทยจาเมกาแล้วก็ Canadian ก็ไม่ได้มีใครที่มีอาการแพ้รุนแรงขนาดนั้น ก็จะมีบางคนที่เป็นไข้มีอาการแขนบวมอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้น่ากังวลหรือว่า ไม่ได้อันตรายขนาดนั้น ถือว่าโอเคครับ ดีครับโมเดอร์นาดีมากสำหรับเรา